ป้ากรองเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอนำเสนอนิยายเสียง เรื่องจะกี่ภพขอจบที่เธอ เป็นเรื่องราวของวิญญาณสาวที่ผูกจิตไว้กับคนรักใน EP 11 ตามมาฟังกันเลยค่ะ คุณแม่ ตะวัดของแม่ สองแม่ลูกกอดกัน วีนัสร้องไห้ด้วยความดีใจ น้ำมนต์ดีใจอย่างบอกไม่ถูก คุณวัดกลับมาแล้ว ทั้งนวัดและน้ำมนต์ต่างมองตากัน ผมกลับมาแล้วคิดถึงผมบ้างไหม นวัดชายตาไปยังวัชรนาเคนนาคราช น้ำดีใจที่คุณปลอดภัย เจอกันเสียที เสียงนาคหนุ่ม ผมวัชระยินดีที่ได้รู้จัก คุณวัด ผู้ชายปากกับใจไม่ตรงกัน ต้องขอบคุณที่ช่วยดูแล น้ำและแม่แทนผม ต่อไปคงไม่ต้องรบกวนอีกแล้ว วีนัสจูงมือวัชระ พ่อวัชระปล่อยให้สองคนเขาคุยกัน ไปเข้าบ้านน้าดีกว่าจะพาไปดูอะไร วัชระนาเคนนาคราช อดสงสารหญิงสูงวัยตรงหน้าไม่ได้ จึงเดินตามแรงจูงมือของเธอไปหยุดที่ห้องโถงใหญ่ เบื้องหน้าเป็นภาพชายสูงวัย ใบหน้าคล้ายนาคหนุ่มมาก นี่ไง คุณปู่ของฉัน นาคหนุ่มนั่งลงกราบอย่างนอบน้อม เบื้องหน้าของรูปถ่ายมีรูปปั้นพญานาคสีดำองค์ใหญ่ เจอกันเสียที เสียงดังมาจากรูปปั้น ท่านเป็นใคร นาคหนุ่มส่งกระแสจิต สักวันเจ้าจะรู้ วีนัสพาวัชระไปหาของว่างให้รับประทาน และเชิญรับประทานมื้อเที่ยงด้วยกัน ย้อนมาที่นวัดและน้ำมนต์ คุณวัด น้ำ ทั้งคู่พูดพร้อมกัน นวัดจึงให้น้ำมนต์พูดก่อน น้ำแต่งงานกับคุณวัชรนาเคนแล้วตั้งแต่น้ำอยู่วังบาดาล ผมก็แต่งงานแล้วกับคุณแต่ไม่ใช่คุณ นวัดเล่าเรื่องราวช่วงเธอไม่อยู่ให้ฟังจนหมดสิ้น น่าสงสารเธอคนนั้นจัง แล้วผมล่ะน้ำ ผมรักคุณนะ น้ำมนต์กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ทั้งคู่ต่างมองตากัน ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว น้ำคิดว่าเราต้องลดสถานะจากเดิมมาเป็นพี่น้องหรือเพื่อนจะดีกว่า อย่างน้อยน้ำคงต้องให้เกียรติและซื่อสัตย์ต่อสามีของน้ำ น้ำมนต์เจ็บปวดหัวใจยิ่งนัก เธอถูกบังคับต้องยอมสังเวยความสาวแลกกับหนทางกลับบ้าน เพื่อให้ได้เจอนวัดชายคนรัก แต่กลับตาลปัตรนวัดแต่งงานกับรูปจำแลงของนาคสาว ถึงขั้นตกเป็นสามีภรรยากันทั้งนิตินัยและพฤตินัย น้ำมนต์ไม่ต้องการเป็นนางวันทอง หญิงสองใจ น้ำต้องการแบบนั้นจริงๆหรือครับ นวัดมองหญิงสาวที่เขารักอย่างร้าวรานใจ โอเค ผมยินดีหย่าให้น้ำ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับหนุ่มพญานาคนั่น คุณวัดกลับมาเหนื่อยๆ พักผ่อนให้สบายใจ น้ำไม่รบกวนแล้วค่ะ น้ำมนต์ทำตัวไม่ถูก นั่นคนรัก โน่นก็สามี แล้วก็เป็นพญานาค หญิงสาวเกรงว่านวัดจะได้รับอันตราย วีนัสดีใจที่ได้นวัดกลับมา จึงพาลูกชายไปหาพระเกจิดังๆรดน้ำมนต์ โยมอย่าล้ออาตมาเล่น เอาดวงคนตายมาให้ดู พระเกจิดังรูปนั้นส่งวันเดือนปีเกิดของนวัดคืนให้ เดี๋ยวอาตมารดน้ำมนต์ให้ นวัดเห็นใจทั้งพระและแม่ของเขา หมอดู พระเกจิ นี่มันยุคไหนแล้ว วังบาดาลนวัดก็ไปมาแล้ว เสียดายที่ไม่ได้เอามือถือไปด้วย จะได้ทำคลิปวิดีโอเรื่องราวชาวบาดาลมาให้ชาวโลกได้ดู จะได้เลิกสงสัยกันเสียทีว่าพญานาคมีหรือไม่มีตัวตนในจักรวาลนี้ อีฉันจะพาลูกชายมาบวช ขอฤกษ์วันบวชด้วยค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่เข้าใจว่าโยมวีนัสจะบวชคนตายแล้วทำไมกัน จึงส่งวันเดือนปีฤกษ์บวชของนวัธให้ หลวงพ่อมองไม่เห็นเงาหัวของนวัธ เมื่อกลับจากวัด วีนัสเตรียมงานบวชอย่างอลังการลูกชายคนเดียวกำลังจะบวชให้เธอ วีนัสจะได้เกาะผ้าเหลืองพระลูกชายขึ้นสวรรค์ เธอยิ้มอย่างมีความสุข อีก9 วันนวัธจะเข้าพิธีอุปสมบท การ์ดเชิญถูกจัดพิมพ์ขึ้น น้ำมนต์ก็ได้รับเชิญ เธอปลื้มใจแทนวีนัส ยิ้มอะไรกันน้องน้ำ ดูมีความสุขจังครับ วัชระนาเคนนาคราช วางศีรษะลงบนตักนุ่มนิ่มของภรรยาสาว ที่สวมชุดนอนสีเขียวใบไม้ แขนกุดคอกว้างยาวเสมอเข่า สนใจผมบ้างครับ ร่างบอบบาง นั่งพิงพนักโซฟา ดูการ์ดเชิญงานบวชของนวัธ คุณแม่คุณวัดส่งการ์ดเชิญไปงานบวชคุณวัดนะคะ วัชระร้อง อ๋อ คำเดียวจริงๆ เขาค่อยค่อยลุกขึ้นช้อนร่างน้ำมนต์อุ้มไว้แนบอกพร้อมกับบ่นพึมพำ ยุ่งเรื่องคนอื่นมาหลายวันแล้ววันนี้เป็นวันครอบครัวที่สามีภรรยาจะได้อยู่ร่วมกันบ้าง คิดถึงจัง วัชระนาเคนนาคราชพยายามปรับตัวให้คล้ายมนุษย์ที่ทำอะไรช้าๆไม่รีบร้อน เดินตรงไปยังห้องนอนโดยไม่เปิดประตู วางร่างบอบบางงดงามแบบมนุษย์ผู้หญิงบนโลกนี้บนเตียงนอนกว้างน่านอน เวลาขณะนั้นประมาณ3 ทุ่ม น้ำง่วงนอนจังค่ะคุณวัด เธอทำเสียงงัวเงียหาวติดๆกัน สุดท้ายก็โดนริมฝีปากของนาคหนุ่มประกบไว้บดขยี้เบาๆเนิ่นนาน แต่เร้าอารมณ์ ชุดนอนตัวสวยลงไปกองบนเตียงเมื่อไหร่ไม่รู้ น้ำมนต์รู้สึกหนาวชั่วครู่ ต่อมาเริ่มอบอุ่นจนเกือบลุกเป็นไฟ ภาพคู่รักกำลังพลอดรักกันอย่างมีความสุข ทำให้นวัธที่เดินเข้ามา เมื่อเห็นประตูห้องนอนเปิดอยู่ คิดว่าน้ำมนต์น่าจะยังไม่ได้นอน เขาจะมาลาเธอและขออโหสิกรรม แก่กัน ภาพเบื้องหน้า คนรักของเขากับชายอื่นกำลังพลอดรักกัน นวัดเดินไปขึ้นรถแบบไม่รู้ตัว ภาพนั้นยังติดตาตรึงอยู่ในความทรงจำ เขาเสียใจน้อยใจ ขับรถออกไปอย่างไร้สติไม่รู้ทิศทาง นวัดจะไปวัดเพื่อฝึกปฏิบัติตัวก่อนบวชเป็นพระ วัดที่จะบวชนั้นเป็นวัดป่าอยู่บนเขา ระหว่างทางมีฝนตก ถนนลื่น ขณะเดียวกันมนตราปิยนาคี กับจะเก็บผลไม้เลื้อยตัดหน้ารถของนวัดที่ขับมาอย่างเร็ว พลิกคว่ำตกลงไปในเหวลึก เสียงร้องของนวัดและนาคสาวประสานกัน ผสมกับเสียงล้อรถระเบิดสี่ล้อก่อนจะลงเหว ทุกอย่างหยุดนิ่ง คุณวัดอย่าตายนะ มนตราปิยนาคี ประคองร่างของเขาออกจากรถนำไปวางไว้บนกิ่งไม้แน่นหนา และมองเห็นได้ง่ายจากถนน เสียงรถระเบิด วิญญาณออกจากร่างร่องรอย เบาดุจปุยนุ่น ไม่นานนัก มีรถสายตรวจผ่านมา เข้าช่วยเหลือนำร่างไร้สติส่งโรงพยาบาล นวัดเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ในห้องไอซียู วีนัสรู้ข่าวช็อกหมดสติ บ่าวไพร่นำส่งโรงพยาบาลไว้ทัน ความดันสูงกว่าปกติ และโรคหัวใจกำเริบ หมอให้นอนโรงพยาบาล เผอิญเป็นโรงพยาบาลเดียวกันกับนวัด น้ำมนต์รู้ข่าว ชวนวัชรนาเคนนาคราชไปเยี่ยม ทั้งนวัดและวีนัส หมอให้ทำใจเรื่องนวัดไม่เกิน7 วัน น้ำตาหญิงสาวพรั่งพรูลงมาด้วยความสงสาร จะบวชอยู่แล้วเชียว โถคุณแม่คุณวัดทำไมโชคร้ายนัก ร่างบางทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาข้างเตียง พยาบาลมาเตือนเรื่องเวลา ฝากด้วยนะครับ วัชรนาเคนนาคราชยิ้มให้พยาบาล พลางประคองร่างภรรยากลับบ้าน ปกติน้ำมนต์จะขับรถเอง แต่วันนี้ยอมรับว่าเธอหมดแรง สามีของเธอเป็นคนขับแทน คือเหาะมาเหนือถนนไม่ถึง40 วินาทีก็ถึงบ้านสวนนมลพัฒน์ วัชรานาเคนนาคราช อุ้มน้ำมนต์ลอยจากรถเข้าห้องนอนกันเลย นอนพักครับ เขาเช็ดหน้าเช็ดตัว เปลี่ยนเป็นชุดนอนสีแดงเลือดนก ห่มผ้าให้เธอ ย้อนกลับมาที่วังบาดาล เกิดสงครามต่างเผ่าพันธุ์ ระหว่างพญานาคกับพญาครุฑ นาคสายตระกูลสีดำและสีเหลืองทอง จะส่งสัญญาณไปยังดวงแก้วประจำตัวของวัชรนาเคนนาคราชและมนตราปิยนาคี นาคหนุ่ม จากบาดาลมาร่วมสัปดาห์ วัชรนาเคนนาคราช กลับมาด่วนมีเหตุการณ์ไม่สงบระหว่างนาคกับครุฑ คล้ายการส่งข้อความในมือถือ วัชรนาเคนนาคราช ห่วงหน้าพะวงหลัง น้ำมนต์อ่อนแอมาก แต่บ้านเมืองของเขาก็สำคัญ เขาเขียนจดหมายวางไว้ข้างหมอน ก้มลงจูบหน้าผากของภรรยา จากนั้นร่ายมนต์ป้องกันภัยรอบบ้าน น้ำมนต์ตื่นขึ้นกลางดึกไม่พบร่างสามี พบแต่จดหมาย แจ้งไว้ว่ามีเรื่องต้องไปทำที่วังบาดาล รักสุดหัวใจจากวัชระ หญิงสาวเตรียมอาหารไปถวายเพลหลวงพ่อนัด โยมมีอะไรไม่สบายใจหรือ หลวงพ่อนัดเมตตาถามขึ้น คุณวัดประสบอุบัติเหตุ คุณแม่ป่วยทั้งคู่นอนโรงพยาบาล แล้วยังคุณวัชระสามีของน้ำ กลับไปบาดาลค่ะ หลวงพ่อนัดพูดปลอบใจโยมลูกสาวว่า อะไรอะไรจะเกิด เราห้ามไม่ได้ แต่เราห้ามไม่ให้ทุกข์กับมันได้ หรือทุกข์ให้น้อยลง น้ำมนต์มองหน้าหลวงพ่อนัดที่ผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาจนสุดท้าย ก็ออกบวชเพื่อหาหนทางดับทุกข์ สาธุค่ะหลวงพ่อ น้ำจะลองฝึกทำดูค่ะ พบกัน EP หน้านะคะ ท่านผู้ฟังที่ชอบนิยายแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วทุกท่านจะไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ